Hello สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถามตอบกันด้วยคำถาม What can you do with เราสามารถทำอะไรได้บ้างกับส่วนต่างๆของร่างกายของเรา ติดตามได้เลยค่ะ
เรามาดูคำถามที่เกี่ยวข้องอีกหนึ่งคำถามนะคะ เขาถามว่า What can you do with your head? What can you do with your head? อืม เป็นเพราะเรามีหัวนี่แหละค่ะ เขาจึงถามว่าเราสามารถทำอะไรกับหัวของเราได้ เอาละทำอะไรกับหัวของเราได้นะคำตอบเขาบอกว่า I can nod my head. I can nod my head คำว่า nod my head ก็คือผงกศีรษะนั่นเอง โอเค เรามาดูสองคนนี้นะคะ ประโยคบอกว่า They have got big mouths. They have got big mouths. นะพวกเขามีปากใหญ่ ปากกว้างนะคะ They can talk and laugh with their mouths. They can talk and laugh with their mouths. พวกเขาสามารถพูดคำว่า talk คือพูด and laugh ก็คือหัวเราะด้วยปากของพวกเขา ฉะนั้น they can talk and laugh with their mouth ก็คือนะพวกเขาทั้งพูดทั้งหัวเราะนะคะ เปิดปากกว้างเลย เห็นไหมคะในภาพสำหรับผู้ชายคนนี้นะคะ ประโยคบอกว่า he can eat with his mouth. He can eat with his mouth เป็นประโยคบอกเล่าบอกว่าเขาสามารถที่จะใช้ปากรับประทานอาหารได้หรือกินอาหารได้นั่นเองนะคะนะเขาสามารถรับประทานอาหารโดยใช้ปากของเขานะคะ แน่นอนทีเดียวคนเราทานอาหารก็ใช้ปากนะคะอ่ามาดูสองสาวนี้นะคะอ่าสาวคนแรกประโยคบอกว่า she has got a big nose. She has got a big nose นะเธอมีจมูกใหญ่ๆนะคะ จมูกโด่งมากนะส่วนคนที่สองนะท่าทางแบบนี้ประโยคบอกว่า she can smell with her nose. She can smell with her nose คำว่า smell คือดมกลิ่นนะคะ ฉะนั้นนะเธอสามารถดมกลิ่นโดยใช้จมูกของเธอดมนั่นเองนะคะ แน่นอนเราใช้จมูกในการดมกลิ่นกลิ่นหอมกลิ่นเหม็นนะคะ เราสามารถใช้จมูกในการดมกลิ่นได้นะคะสำหรับสาวน้อยหน้าตาน่ารักคนนี้นะคะ มาพร้อมกับคำถามว่า What can we do with our hands? What can we do with our hands? นะพวกเราใช้มือทำอะไรได้บ้างล่ะนะ We can wave and clap. We can wave and clap. เราก็สามารถใช้มือในการโบก โบกไปมา แล้วก็ปรบมือให้เสียงดังๆนะคะ สามารถโบกและปรบมือค่ะ อ่ามาถึงตอนนี้ What can we do with our fingers? What can we do with our fingers? เราใช้นิ้วของเราทำอะไรได้บ้างอ่าจากภาพ we can touch. We can touch. Touch ก็คือแตะหรือสัมผัส เราใช้นิ้วไปสัมผัส เช่น สัมผัสสวิตช์สัมผัสผนัง สัมผัสสิ่งของต่างๆ เราก็ใช้นะนิ้วมือของเรานั่นแหละนะคะ โอเค What can we do with our eyes? What can we do with our eyes? เราสามารถทำอะไรกับตาของเราได้ We can see with our eyes. We can see with our eyes ก็คือเราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาของเรานะคะ เราสามารถมองเห็นได้ด้วยตาของเรานะคะ What can he do with his nose? What can he do with his nose? เขาสามารถทำอะไรกับจมูกของเขาได้ล่ะ He can smell with his nose. We can smell with his nose. เขาสามารถดมกลิ่นได้โดยการใช้จมูกของเขานะคะอ่ามาถึงคำถามนี้นะคะ Teacher เปลี่ยนตัวสรรพนามนะคะ ให้เป็น I บ้าง What can I do with my tongue? What can I do with my tongue? ฉันสามารถทำอะไรกับลิ้นของฉันได้ โอ้ I can taste the food. I can taste the food. อืม ฉันก็สามารถชิมรสของอาหารนั่นเองนะคะ เฮ้ย อร่อยนะคะ นี่เค้กหวานอร่อยนะ เราสัมผัสได้โดยการใช้ลิ้น เราสามารถชิมรสได้โดยการใช้ลิ้นของเรานั่นเองนะคะ ถ้าลิ้นไม่มีรสต้องระวังนะคะ เพราะช่วงนี้โควิดระบาด ต้องระวังนะคะนะดูด้วยประสาทสัมผัสของเราเรื่องของลิ้น มาถึงหนุ่มหล่อแล้วนะคะ What can we do with our ears? What can we do with our ears? เราใช้หูของเราทำอะไรได้บ้างล่ะ We can hear the music. We can hear the music. เราก็ใช้หูของเรานะ ฟังดนตรี ฟังเพลงนะคะ
มันจึงทำให้เราได้ยิน hear ได้ยินเสียงของเพลงหรือเสียงของดนตรีนั้นๆ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคนนะเราได้เรียนรู้คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับส่วนต่างๆของร่างกายไปแล้วนะคะคำศัพท์แต่ละคำพยายามที่จะจำแล้วก็นำไปใช้นะคะ ส่วนคำถามหรือคำตอบเราก็สามารถที่จะถามตอบง่ายๆด้วยคำว่า How many เราสามารถที่จะขึ้นต้นคำถามด้วยคำว่า how many ซึ่งถามถึงจำนวนได้ แล้วก็เราสามารถที่จะถามถึงความสามารถนะที่เราจะนำส่วนต่างๆนั้นไปใช้ เช่น What can you do with your head? What can you do with your head? คุณสามารถทำอะไรกับหัวเราได้ เราก็สามารถที่จะส่ายหัวไปมาได้ มีหลาย ๆ อย่างที่เราสามารถใช้ส่วนต่าง ๆ ของร่างกายเราทำได้ แต่วันนี้ฝากไว้ด้วยประโยคง่าย ๆ ฝึกกันให้มาก ๆ นะคะ เราจะได้นำเอาไปใช้ได้ในอนาคตค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีนะคะ